ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เทิงขี้ดินก็มีขวยกิโปม อันนี้ก็ว่าสอย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเลาะท่งหาแนวกินเที่ยงจ้า ก่อนที่เฮาจะหว่านแหเนาะค่ะ เฮาก็หว่านฮำลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยหัวอาหารจ้า รับรองจ้า หว่านจั่งใดก็ได้กินแน่นอนเลยค่ะ ปลาหนองนี่ แต่ว่าต้องเป็นพ่อข้อยหว่านเท่านั้นเด้ค่ะพี่น้อง คนอื่นหว่านบ่เคยได้กินจ้า เป็นหยังวะติ เขาหว่านบ่เป็น <laughs> เห็นบ่คะพี่น้องนี่ พ่อข้อยหว่านเทื่อเดียวได้เต็มแหเลยจ้า เห็นจั่งซี้นี่ พ่อข้อยนี่เพิ่นอายุ 65 ปีแล้วเด้จ้า เพิ่นยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ หว่านเสร็จแล้วเฮาก็จะมาปลดปลาออกจากแหจ้าพี่น้อง รอบนี้พ่อข้อยได้ฮอดก้อนหินแถมมานำเด้อค่ะ ปลดปลาเอาตัวใหญ่ๆไปไว้กินจ้า ตัวน้อยๆเฮาก็โยนลงหนองให้มันแพร่พันธุ์ รอบหน้าเฮาก็มาตึกกินใหม่จ้า ปลาตัวงามๆสวยๆเลยจ้า มีทั้งปลานิล ปลานวลจันทร์จ้า หลากหลายปลาแฮงจ้า จักว่าปลาอีหยังแน่ เก็บปลาเสร็จแล้วเฮาก็จะเก็บเศษใบไม้ออกจากแหแล้วเอาแหไปตากจ้า
กระทะแบบบานๆ